ทรวงศึกษาธิการ เหล่านี้ก็ถือ เป็นข้าราชการสังกัดกระทรวงศึกษาธิการซึ่งมีหน้าที่ในการ จัดการเรียนสอนดูแล อนาคตของเยาวชนของชาติ ทีนี้ใครจะทำอะไรก็อยู่ที่ หน้าอก ข้างขวา ชื่อตำแหน่งถูกไหม อย่างผมนี่ชื่อแล้วก็นายกิติพงษ์ราชสิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่เขารู้เลยว่าคนคนนี้มีหน้าที่อะไร นอกจากนั้นก็ยังมีเครื่องหมายอะไรอีก ของผมนี่เครื่องหมายผมก็เอาตัวอย่างผมเนี่ยอันนี้คือผ่านการอบรมผู้อำนวยการสำนักงานเขต อันนี้หมายถึงเข็มที่ผมไปรับ ของพระนางเจ้าสิริกิติ์ที่ให้มาแล้วผมมีเหรียญเยอะแยะเลยผมก็ใส่วันนี้ใส่มาเหรียญเดียว อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือครุฑทองคำ ที่เราเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นที่ไปรับจากนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นทุกคนก็ มีสิ่งที่บ่งบอกถึงการทำงานของพวกเราว่า เราได้รับรางวัลและเราเป็นข้าราชการที่ดี ผมนึกบอกวันนี้เนี่ย พวกเราใส่เครื่องแบบเนี่ย หรือใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร แต่เรานึกถึงว่าเราเป็นข้าราชการเนี่ยเราปฏิบัติหน้าที่จนถึงอายุ60 ปีเนี่ย ผมคิดว่าเรามีความภูมิใจเหมือนเจ้าคณะจังหวัดพูด คำว่าเกษียณอายุราชการนี่ก็คือความมุมานะอุตสาหะวิริยะ นะอุทิศเวลาให้แก่ราชการ แล้วสำคัญอย่างหนึ่งคือเราไม่โดนวินัย ไม่โดนอะไรทั้งนั้นจนเกษียณอายุราชการ นะเรามีความโปร่งใสเรามีความตั้งใจที่จะปฏิบัติราชการ จนวันนี้ที่มาถึง นะท่านก็ถึงบอกว่าอิจฉาคนเกษียณ เจ้าคณะจังหวัดบอกว่าถ้าท่านเป็นก็อยากเกษียณเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นี่คือสิ่งที่เราภาคภูมิใจในการทำหน้าที่ของพวกเรา ผมถึงบอกไงว่า วันไหนที่เราเกษียณเนี่ย วันนั้นเนี่ย เราจะยก ทั้งหมด ออกจากตัวเราที่เรารับไว้ในขณะที่เราแต่งเครื่องแบบ หรือปฏิบัติหน้าที่ ไว้บนบ่าของพวกเรา เช่น ตำแหน่งก็คือหัวโขน ก็ต้องถอดวางไว้ที่โต๊ะ เรื่องของ ตำแหน่งที่จะเป็น 49 48 47 เราก็ต้องถอดเครื่องแบบไว้ที่บ้าน เครื่องหมายทุกอย่างก็ต้องถอดไว้แล้วเก็บไว้ เราก็เป็นวันไหนเราก็มาดูนี่คือความภาคภูมิใจของพวกเราที่เราเป็น ข้าราชการ
ดื้ออำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลแพร่อำเภอเมืองแพร่ ชาญ ลำดับที่ 28 นายสานิตสุขโข บรรจุเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2521 โรงเรียนบ้านบางเคียนอำเภอลองจังหวัดแพร่ ปัจจุบันดำรง อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ พิเศษ ลำดับที่ 30 นางอรพินสุพรรณบรรจุเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2524 โรงเรียนบ้านใหม่พัฒนาอำเภอ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลแพร่อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ลำดับที่ 31 นางสาวดารุณีทิพย์รักษ์ บรรจุเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2523 สำนักงานศึกษาธิการอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ ส่งเสริมการจัดการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่ เขต 1 วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ลำดับที่ 32 นางเบญจพรโกศินทร์บรรจุเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2526 โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 36 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนักวิชาการ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ลำดับที่ 33 นางสมพรตันพรหมบรรจุเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2523 แพร่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนชุมชนบ้านหนองหม้ออำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ
ลำดับที่ 34 นางลดากรศรียง บรรจุเมื่อวันที่ 1 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2522 โรงเรียน จังหวัดเชียงราย ปัจจุบันดำรง ถิ่นอำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ พิเศษ ลำดับที่ 35 นางสรัญญาหงหนึ่ง บรรจุเมื่อวันที่ 16 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2532 อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร โรงเรียนบ้านท่าขวัญ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ลำดับที่ 36 นางมนัชยาป้อมรบ บรรจุเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2521 โรงเรียนบ้านบุญเริง อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านปง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ วิท ลำดับที่ 37 นางกาญจมาศทตัน บรรจุเมื่อวันที่ 17 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2523 โรงเรียนบ้าผาคันวิทยา อำเภอลองจังหวัดแพร่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้าน แพร่ วิทยาฐานะชำนาญ ที่ 38 นางทัศนี สุปินะ บรรจุเมื่อวัน